เชิญค่ะ
คุณพรวดีคุณเจรชตาครับโดยเด็กๆทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนะครับได้ถูกส่งไปที่สถานพักเด็กชั่วคราวจำนวนห้าแห่งในจังหวัดเชียงรายนะครับขณะที่สิ่งที่จะต้องติดตามนะครับนั่นก็คือการพิสูจน์ว่าเด็กๆกลุ่มนี้นะครับจะกลับประเทศยังไงโดยจะต้องมีผู้ปกครองมารับตัวไปเพื่อป้องกันในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลมากๆนะครับโดยเฉพาะโอกาสของการศึกษาของเด็กๆในช่วงนี้ซึ่งอาจจะละเมิดสิทธิของเด็กๆครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับรถบัสขนาดใหญ่จำนวนสี่คันนำเด็กจากจังหวัดอ่างทองหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนครับเดินทางมาที่สภ.บ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษเมื่อวานนี้นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรถตู้มารับเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนโดยแบ่งเป็นห้าส่วนไปยังสถานพักเด็กชั่วคราวในจังหวัดเชียงรายซึ่งขั้นตอนต่างๆทั้งตม.แล้วก็พม.ทำงานอย่างรัดกุมนะครับเพื่อที่จะป้องกันการละเมิดสิทธิเด็กทั้งหมด ในระหว่างส่งตัวเด็กนะครับมีกรรมการสิทธิมนุษยชนมีนักกฎหมายอดีตสวและคนที่ทำงานด้านสิทธิเด็กและเยาวชนมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ ประเด็นที่นำเด็กกลับประเทศต้นทางหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนถูกตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายนะครับนายสันติพงษ์มูลฟองผู้จัดการเครือข่ายสถานะบุคคลที่ทำงานด้านสิทธิเด็กและผู้ลี้ภัยมองว่าเด็กไร้รัฐกลุ่มนี้นะครับต้องคำนึงคำนึงถึงมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยของเด็กและเด็กกลุ่มนี้มีภูมิลำเนาปัจจุบันในประเทศไทยนะครับต้องได้รับการคุ้มครองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายในไทยครับ
คือต้องนึกถึงความปลอดภัยสูงสุดของเด็ก วันนี้สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า ก็เป็นห่วงว่าเมื่อกระบวนการ มาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเชื่อได้ไงว่าเด็กอยู่พม่า เด็กอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นผมผมค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการที่จะจะผลักดันเด็กกลับ โดยที่คุณไม่ได้มีกระบวนการที่ดีพอโดยเฉพาะการสืบเสาะ หาครอบครัวของเด็ก ก็แต่ก็ดีใจนะเขาบอกว่าจะสืบเสาะหาครอบครัวที่แท้จริงเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงแต่ยังไงก็ตามในวันนี้เราจะต้องคุ้มครองเด็ก นะครับหาที่อยู่ปลอดภัยให้เด็ก ให้เด็กได้รับการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องการพัฒนาศักยภาพเด็กไปก่อน
ด้านอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เดินมาเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้นะครับก็มองว่าทุกขั้นตอนนะครับต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับการผลักดันเด็กกลับประเทศทำไม่ได้นะครับตามจารีตกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเทศต้นทางที่ขณะนี้มีความไม่สงบและไม่ปลอดภัยครับ
การผลักดันกลับ เป็นสิ่งที่ ต้องห้าม ในกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะยิ่งหากรู้ว่าการส่งกลับไปแล้วเด็กเหล่านี้จะพบอันตราย ขณะนี้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วการผลักดันเด็กกลับไปเนี่ยแน่นอน ก็ก็ก็คือการผลักดันเขากลับสู่อันตราย และอาจารย์เข้าใจว่าเด็กจำนวนหนึ่งไม่ได้มีพ่อแม่ด้วยซ้ำไป หมายถึงว่าไม่ได้มีผู้ปกครอง ซึ่งเขาต้องได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยผิดทั้งกฎหมายไทยคือพรบคุ้มครองเด็กพรบการศึกษาและกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิชนในที่นี้คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
เด็กเหล่านี้ มาได้อย่างไรนะคะ
สอดคล้องกับนางเตือนใจดีเทศอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วก็อดีตสวเชียงราย
ตอนนี้กำลังตาม อดีตกำนันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากเวียงทองคำ
ที่ติดตามเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลงพื้นที่นะครับบอกว่ามีความกังวลเป็นอย่างมากว่าแม้ข้อเท็จจริงเด็กทั้งหมด
ที่แม่สาย ศูนย์การศึกษาเพื่อลูกหญิงที่แม่สายนะคะเราสามารถ
ไม่ได้มาจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงกับอำเภอแม่สายนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนในพื้นที่แต่เด็กทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเด็กได้ต้องได้รับการศึกษาและพัฒนาโดยส่วนตัวมองว่าการส่งเด็กกลับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับต้องมองที่ต้นเหตุจริงๆโดยเฉพาะด้านการศึกษาที่ผ่านมามีการยุบโรงเรียนขนาดเล็กในประเทศไทยจำนวนมากผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กก็มีความกังวลว่าโรงเรียนอาจถูกยุบจึงต้องหาเด็กเข้ามาเรียนนะครับ ส่วนในการส่งเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนกลับประเทศต้นทางตอนนี้อย่างที่บอกนะครับยังไม่ถูกผลักดันกลับทันทีนะครับจากการเปิดเผยของพลตำรวจตรีจิตวัฒน์สุริยะฉายผู้บังคับการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็นางเตือนใจคงสมบัติรองอธิบดีกรมการเด็กและก็เยาวชนที่มาส่งเด็กที่สภ.บ้านดู่เมื่อวานนี้นะครับยืนยันว่าเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนเป็นผลสืบเนื่องจากการดำเนินคดีผู้นำพาเด็กเข้ามาเรียนในประเทศไทยซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้นะครับต้องผลักดันตามระเบียบของสตม.ในมาตราห้าสิบแล้วก็ส่งคืนให้กับผู้ปกครองที่แท้จริงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาซึ่งหากไม่มีหลักฐานยืนยันการตรวจก็ต้องอาจจะถึงตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับซึ่งประเด็นนี้มีการพูดคุยกระบวนการส่งกลับกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เด็กเหล่านี้
แล้วก็ประสานประเทศต้นทางเพื่อมารับแล้วนะครับ
มาได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้กำลังตาม อดีตกำนัน
ผมได้พูดคุยกับนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นักจิตวิทยานะครับที่มาส่งเด็กๆร่วมกับพม.นะครับก็บอกว่าสภาพจิตใจของน้องๆหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนภาพรวมถือว่าสภาพจิตใจค่อนข้างจะดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีกระบวนการ เด็กๆนะครับร่วมกันตั้งแต่ที่อ่างทองมาเด็กๆบางคนก็อยากกลับบ้านนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับว่าขั้นตอนต่อไปว่าประเทศที่เป็นประเทศต้นทางที่เด็กๆมาจะมีการดำเนินคดีกับเด็กๆด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็รับเด็กๆกลุ่มนี้กลับด้วยหรือไม่และที่สำคัญที่หลายๆฝ่ายเป็นห่วงนะครับว่าเด็กกลุ่มนี้จะได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อหรือไม่นะครับหลังจากที่กลับไปประเทศเมียนมาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพรวดีคุณเจรชตาครับ